ครับผมสวัสดีครับนะครับมื้อนี้ทีมงานมาติด โซล่าเซลล์นะครับเป็นชุดนอนนาด้วยแล้วก็ชุดสูบน้ำนะครับ มื้อนี้ก็ค่ำพอดีนะครับ ฝนตกช่วงเช้าก็เลยได้มาช่วงค่ำครับ ชุดนี้นะครับเป็นชุดนอนนาชุดน้อยๆนะครับสำหรับเหมาะสำหรับผู้ที่นอนถงนอนทาเฝ้าสวนเฝ้าไร่นะครับก็มีใส่ ระบบ AC ได้นำนะครับเป็นชุด AC ด้วยแล้วก็ระบบ DC ด้วยนะครับ ครับตัวนี้นะครับกาสิมี ตัวอินเวอร์เตอร์ 1,000 วัตต์นะครับเนาะกะตามที่จริงก็ใส่บ่เต็มที่นะครับเฮาก็ พยายามใส่ให้น้อยที่สุดนะครับเป็นชุด 1,000 วัตต์ ของอินเวอร์เตอร์นะครับแต่ว่าแบต ลูกนี้นะครับแค่80 แอมป์นะครับตัวนี้เป็น80 แอมป์นะครับเป็นเน้นใส่ในชุด ไฟ DC นะครับเนาะพัดลมก็เป็นระบบ DC นะครับ พัดลมเฮาก็ต่อสายยาวให้นะครับเนาะ ครับ ก็บ่มีหยังหลายครับมื้อนี้ก็รีวิวเป็นคลิปสั้นๆแล้วกันครับชุดนี้เฮาก็ ขายให้ลูกค้าไปติดตั้งเองนะครับถ้าเป็นชุดพวกนี้ก็อยู่ 9,500 นะครับให้ลูกค้าไปติดตั้งเองนะครับเนาะ เดี๋ยวเบิ่งหลอดไฟนิดนึงครับการเปิดใช้งานก็กดสวิตช์ซื่อๆนะครับ กดเปิดสวิตช์เฉยๆนะครับด้านในสิบ่มีหลอดไฟนะครับเพราะว่า ย่านแมงว่าซั่นครับอันนี้เป็นชุดAC นะครับถ้าเราจะใส่ระบบ AC นะครับเราก็เปิดตัวนี้นะครับ เน้นให้ใส่เป็นระบบ DC นะครับเพราะว่ามันสิประหยัดไฟนะครับตัวนี้เราก็บ่จำเป็นเราก็บ่ต้องเปิดตัวนี้นะครับเนาะเวลาเราสิเบิ่งทีวีเบิ่งหยังเราก็ค่อยเปิดอินเวอร์เตอร์แล้วก็มาใส่ตรงนี้นะครับชาร์จโทรศัพท์ตรงนี้ก็ได้นะครับ นี่ครับหลอดไฟ ก็เดิน ใส่ท่อใส่หยังเรียบร้อยนะครับเอาพอดีตรงนี้นะครับเดี๋ยวเอามา ใส่ แคมนะครับ หลอดไฟตัวนี้นะครับ3หลอดนะครับเนาะถ้าลูกค้าไปติดตั้งเองก็อยู่ 9,500 บาทนะครับ มีหลอดไฟให้3หลอดมีสายให้5 เมตรนะครับอันนี้ก็เป็นชุด สูบน้ำนะครับตัวนี้ก็เป็นชุดสูบน้ำนะครับพอดีสร้างหยงเพิ่นเฮ็ด คำพอดีนะครับมื้อนี้คงสิบ่ได้ร่องน้ำนะครับเดี๋ยว ชุดสูบน้ำตัวนี้นะครับถ้าลูกค้าไปติดตั้งเองก็ เป็นชุดอยู่ 19,500 บาทนะครับที่เฮาขายอยู่นะครับแต่ถ้ารวมติดตั้งทั้งหมดเลยก็ชุดนี้ก็อยู่ประมาณ 45,000 บาทนะครับเนาะ ถ้ารวมติดตั้งทั้งหมดทั้งชุดสูบน้ำด้วยแล้วก็ชุดนอนนาน้ำนะครับชุดนอนนา ชุดเมื่อกี้เฮานะครับแล้วก็ชุดสูบน้ำน้ำก็อยู่ 45,000 บาทนะครับพร้อมติดตั้งนะครับ ในช่วงนี้นะครับเฮาก็เฮ็ด ราคาถูกอยู่นะครับ เป็นปั๊ม รีเวนโต้เนาะเรายง ใกล้สิเรียบร้อยแล้วนะครับค่ำพอดีบ่มีฮอด พระอาทิตย์แล้วนะครับ ตกดินไปเรียบร้อย เปิดพอลองว่ามันใช้งานได้ครับพ่อนะครับ เดี๋ยวมื้อหลังเฮาค่อยมาเบิ่งว่าน้ำมันสิไหลบ่นะครับ เป็นท่อขนาด 2 นิ้วพร้อมนะครับ เพราะว่าเฮาเคยใส่ปั๊มตัวนี้แล้วนะครับ น้ำมันผ่านอยู่ครับ ตัวนี้ก็เป็นแผงโพลีนะครับ แผงโพลีสามแผง ครับเดี๋ยวถ้ามื้อหลังมานะครับเฮาก็สิมารีวิวให้เบิ่งใหม่ครับ เอาเป็นว่าชุดนอนนาหนึ่งชุดนะครับ ที่เราเห็นนะครับ มีหลอดไฟสามหลอดนะครับ แบตหนึ่งก้อนนะครับ แบต80 แอมป์นะครับ แล้วก็ ชุดปั๊มหนึ่งแรง แผงสามแผงนะครับ พร้อมติดตั้งทั้งชุดนะครับสองอย่างนี้ครับ คือ 45,000 บาทนะครับ ถ้าลูกค้าสนใจก็โทรมา สอบถาม ทีมงานเฮาได้นะครับ ขอเบอร์โทรนิดนึง ขอเบอร์โทรเนี่ยครับ
เอาอันสติกเกอร์มาให้แม่น
นะครับ เบอร์โทรทางทีมงานนะครับเนาะ 0870263118 และ 0859266349 นะครับ ชุดประกอบนะครับ ชุดประกอบสำเร็จนะครับ ชุดปั๊ม ซับเมิร์สหนึ่งแรงนะครับ แผงโพลีสามแผงนะครับ ท่อออกขนาด 2 นิ้วนะครับ ไม่รวมโครงสร้าง ไม่รวมท่อนะครับ 19,500 บาทนะครับ ชุดนอนนานะครับ ที่เราเห็นเมื่อกี้นะครับ ถ้าลูกค้าไปติดตั้งเองก็อยู่ที่ 9,500 นะครับเนาะ บ่รวมติดตั้งนะครับ ถ้ารวมติดตั้งสองชุดนี้ก็อยู่ 45,000 บาทนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็คงสิพอแค่นี้ครับผม สวัสดีครับ